วันนี้ก็มารับใบประกาศนะคะสาวสวยของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็ใบเล็กเนี่ยครูจะทำให้เด็กนะคะ ของเราก็คือประมาณเรียน แล้วก็ประมาณเท่าไหร่นะกี่เดือนเรามารับใบ
เดือนครึ่งค่ะ
ประมาณเดือนแค่เดือนครึ่งเองเนาะ
ค่ะแค่เดือนครึ่งก็
ทีนี้ช่วงที่รอรับใบนี้เราก็มีงานให้ทำมีงานให้ทำนะคะ
มีงานให้ทำค่ะ
เป็นไงบ้างงานโอเคไหม
สนุกมากค่ะ
สนุกมากได้เมื่อไรจากรอบ
ย่างขี่ไล่กะหกรอบ
ยังไม่ได้เลยหกรอบเออ
ยังไม่ได้เลยหกรอบหกรอบนี่ก็โอ้พอแห้งแล้วค่ะ
พอแห้งแล้วติ๊บเติบดีไหม
ค่ะ เลิศ
เลิศ perfect ร้านก็ยังรับลูกค้าไอ้รับหมออีกเยอะเลยเนาะพูดถึงร้านที่เราอ่ะเออ
เลิศ รับค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนั้นที่ครูไปไลฟ์ให้แกแกก็บอกว่าอยากได้อีกทั้ง50 คน
อยากได้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไอ้เขาเอาต่างด้าวออกหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
หมอก็เลยขาดมากๆเลยเนาะเอาเชิญชวนเพื่อนสิใครอยากจะมาเรียน
ใครอยากมาเรียนเชิญเลยนะคะที่ฮาร์โมนีค่ะ
เชิญเลยนะคะ ที่ฮาร์โมนีเพราะว่าใบเราได้ชัวร์
ใช่ค่ะ
เต็มที่แค่เดือนครึ่งนะคะใบครูเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ
แค่เดือนครึ่งค่ะ
แล้วเรารับนักเรียนแค่เดือนละแค่10 คน แล้วก็เอกสารเราออกให้เรียบร้อย